ที่นี่ครับใจกลางเมืองเลยครับสำหรับเราครับ
ครับผมก็พูดตรงเลยก็เป็นโครงการที่แบบสวยแล้วก็น่าอยู่มากๆครับผมมีทางออกได้หลายทางมีแบบจุดทำกิจกรรมมากมายครับแล้วก็แต่ละคนก็จะมี activity ของตัวเองที่แบบเข้าคอนโดนี้ได้ดีมากเลยครับผม
เมื่อกี้ได้มีการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะไปเดินสำรวจกันหมดแล้วใช่ไหมครับชอบมุมไหนเป็นพิเศษเอ่ยครับ
ครับ ครับผม ไอ้นะครับ
ชอบมุมไหนเป็นพิเศษไหมของ
ของผมครับผมชอบจริงๆผมชอบfacility ที่นี่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วรู้สึกว่ามันมี facility หลายๆอย่างที่แบบว่าเราสามารถทำกิจกรรมได้ทำคนเดียวก็ได้หรือว่าชวนเพื่อนๆมาทำด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ผมชอบเป็นบรรยากาศห้องครับมีความ homey แล้วก็มีความแบบ Gen Z อะไรรู้สึกว่าเออมันเป็นห้องที่น่าอยู่ครับ
สำหรับเราเป็นแบบเขาเรียกว่าวัยรุ่นยุคใหม่อะมีมุมพิเศษหรืออะไรที่แบบใช้ชีวิตเป็นประจำวันไหมครับถ้าเกิดสมมติว่าได้มาเขาเรียกว่ามาอยู่จริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่างเช่นห้องนอนห้องนั่งเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับที่ใช้แบบประจำ
ความจริงผมเป็นคนแบบติดห้องนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยแบบนั่งดูทีวีแบบเล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ความจริงผมแบบชอบฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าพอที่นี่ประกาศว่าแบบมันมีฟิตเนสกับสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลางรู้สึกว่า
ครับ ครับ
น่าจะสนุกดีที่แบบได้แบบ เดินเล่นฟิตเนสแล้วก็มีแบบผู้คนเยอะแยะเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เหงา
อืม
ครับของผมจริงๆผมให้ความสำคัญกับเรื่องนอนเป็นหลักนะแล้วก็เรื่องการแต่งตัวด้วยครับอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆมุมที่ชอบจะเป็น walk in closet ครับกับห้องนอนที่มันติดกันเลยแล้วก็รู้สึกว่าเออมีพื้นที่ในการแบบว่าได้ใช้ชีวิตได้การแบบได้ใช้มีที่วางเสื้อผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของผมดี
ผมคงจะเป็นห้องครัวครับรู้สึกว่าเออห้องครัวมันมีแบบประตูปิดกั้นเลยรู้สึกว่าเออมันสามารถที่จะกันกลิ่นได้ดีเพราะว่าผมเป็นคนชอบทำอาหารรวมถึง พวกส่วนกลางก็จะเป็นเหมือนห้อง live studio อะไรเงี้ยสามารถแบบทำคอนเทนต์ได้ครับ
ครับวันนี้มาร่วมสร้างสีสันในการแบบว่าร้องเพลงด้วยเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกมันสนุกสนานขนาดไหนหรือว่าขนเพลงอะไรมาให้เหมาะกับอันนี้ด้วยครับ
ครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าขอบคุณทางโคบมากๆนะครับที่เรียนเชิญพวกเรามาร้องเพลงวันนี้ก็เป็นเกียรติมากแล้วก็เป็นเหมือน ตัวแทนของคนรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าขอบคุณมากแล้วก็วันนี้ขนเพลงมาทั้งหมด4เพลงเลยนะครับมาโชว์ที่นี่ก็มีเพลงอะไรบ้างครับ
แล้วก็มีวันนี้ปีหน้าครับผมแล้วก็มี
ไอ้บ้าครับผม
พีเจครับ
ครับแล้วก็มีเพลงติดแอกครับเป็นเพลงใหม่นะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับแล้วก็เพลงเลิกกักตัวละก่อนครับ
ครับก่อนจะฝากเพลงใหม่ฝากถึงโครงการดีๆแบบนี้เผื่อใครที่สนใจอะไรอย่างเงี้ยหรือคนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากหาที่อยู่อาศัยไปอะไรเงี้ยช่วยให้นิวก็ได้ครับเป็นตัวแทนฝากก็ได้ครับ
อ๋อ ครับก็ฝากโครงการโคบด้วยนะครับก็จริงๆเป็นโครงการที่ผมรู้สึกว่าน่าตอบโจทย์ใครหลายๆคนรวมถึงคนรุ่นใหม่และคนทุกรุ่นเลยนะครับทุกเจนแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสถานที่หรือทำเลที่ดีมากมีทั้งของกินแล้วก็สามารถนั่งรถไฟฟ้าเข้าเมืองได้ง่ายๆเลยแล้วก็เป็นแบบอยู่ท่ามกลางใจกลางเมืองมีแบบ facility ต่างๆให้ใช้แน่นอนครับสามารถอยู่ที่นี่ครบจบในโครงการเดียวแน่นอนครับก็ฝากทุกคนไว้ด้วยครับ
มีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมไหมครับเผื่อใครที่ชอบกิจกรรมในการออกกำลังกายก็มีครบเหมือนกัน
ครับก็สำหรับโคบลาดพร้าวสุทธิสารนะครับผมก็อย่างที่นิวว่าไปก็คือมีจุดทำกิจกรรมมากมายแล้วก็มีหลายขนาดห้องให้เลือกนะครับสำหรับแบบแต่ละคนว่าแบบจะมาอยู่คนเดียวหรือมาอยู่ครอบครัวหรือเพื่อนก็ได้ครับผมก็รู้สึกว่าโครงการนี้เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยแล้วก็เป็นโครงการที่น่าอยู่มากๆครับผมเดินทางง่ายแล้วก็ใกล้รถไฟฟ้าทั้งสายสีน้ำเงินแล้วก็สายสีเหลือง
แถมราคาน่ารักด้วยนะ
ใช่
ราคากับทำเลถือว่าดีมากผมว่าตอบโจทย์คนรุ่นใหม่เลยครับ
อ่า
ครับวันนี้แกงเจอบอยเห็นว่าเมื่อกี้มาเสิร์ฟเพลงใหม่เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกได้ร้องเพลงใหม่แล้วมันตื่นเต้นขนาดไหนบอกไหมแล้วกระแสเป็นไงบ้าง
ฮะก็จริงๆก็กระแสก็ดีครับจริงๆทุกคนให้การตอบรับในการ comeback ครั้งนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเป็นอะไรที่เราก็ดีใจเหมือนกันที่เหมือนกับว่างานเราที่เราตั้งใจทำเนี่ยทุกคนแบบ ดีใจเออ enjoy กับมันอะไรเงี้ยแล้วก็ให้การตอบรับที่ดี
ทำไมทำไม เอออ๋อไม่ท่าถ้าเออ
ติดแอคติดแอคติดแอค
ครับผม
สำหรับเพลงใหม่เพลงนี้ที่พวกเรามีส่วนร่วมหรือใครมีส่วนช่วยอะไรเป็นพิเศษไหมครับกับเพลงนี้
ก็จริงๆแล้วก็มันชื่อเพลงติดแอคใช่ไหมครับก็จริงๆจะดึงความติดแอคของ คุณพีเจมาบ้างคุณ
<laughs>
ไปมาบ้างของผมเองมาบ้างในการแต่งเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าเป็น
อ่า
combination ที่รู้สึกว่าหลายๆคนน่าจะเข้าใจกับมันได้ง่ายกับเพลงนี้
นี่คุณแรปเองเนี่ย
ผมแรปเองครับแต่งเองบ้างอะไร
แล้วเป็นยังไงบ้างครับแต่งแรปเอง
ก็
แฟนๆฟังกันโอเคเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจอะก็มีก็แค่รู้สึกว่าแต่งไปมั่วๆตามสไตล์อะไรอย่างเงี้ยก็แค่ตามความรู้สึกที่รู้สึกณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งทีมพูฟก็ได้ก็โอเคได้ขึ้นมาเป็นเพลงเลย
<laughs> ถือว่าใส่ตัวตนของพวกเราไปด้วยไหมครับเพราะว่าในสไตล์วัยรุ่นที่มันต้องติดแอคในแบบเขาเรียกว่า Gen Y Gen Z
Gen Z อะ
เออ
จริงๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าจริงๆตัวพวกผมจริงๆคนเรียบร้อย
เฮ้ย
ผ้าพับไว้
อ๋อโอเค
ไม่ค่อยติดแอคเท่าไหร่
อืม
<laughs> ล้อเล่น
พี่เจนะครับกระแสตอบรับเพลงนี้เป็นยังไงบ้างครับมันเกินคาดกับสิ่งที่เราคิดไว้ไหม
เพลงติดแอคของพี่นิวใช่ไหม
ใช่
จริงๆชอบเพราะผมร้องกับพี่ไปวนกันอยู่กับสองคนอะไรเงี้ยตอนตั้งแต่ก่อนเพลงปล่อยตั้งแต่ตอนเราไปถ่ายทำรายการเจลตี้ก็ร้องตลอดแบบพี่นิวเปิด
เออ
demo ให้ฟังแล้ว
อืม
ก็
ซิกแพคของฉันเหมือนชิโอปัง
ฉันไม่เชื่อปัง มันติดหูมากรู้สึกว่าเออ รวมถึงท่าด้วยรู้สึกว่ามันเป็นแบบ อะไรใหม่ๆที่ได้เห็นตัวตนจากพี่นิวอะไรเงี้ย
อันนี้พอเราเสิร์ฟเพลงติดแอคมานี่มันคือเขาเรียกว่าไงนะมันจะเป็นการต่อยอดสำหรับภาคสองสำหรับซีรีส์เราหรือเปล่าครับมันเกี่ยวด้วยไหม
ก็จริงๆผมรู้สึกว่า เรียกว่าเหมือนเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ทำให้พวกเรา จริงๆพวกเราก็รู้สึกว่า
อืม
develop มาจากซีซั่นแรกอะไรใช่ไหมครับแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนมีความเป็นศิลปินในตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็จะมีเพลงให้ที่แบบเหมาะกับตัวตนของตัวเองเนี่ยซึ่งเกี่ยวกับภาค2ไหมก็ ไม่บอกเดี๋ยวรอติดตาม
แต่ว่าซีซั่นสองก็คือยังไงเราก็ได้เห็นแน่ๆใช่ไหมครับหรือยังไง
หมายถึงว่าได้เห็นซีรีส์ใช่ไหมครับโอ้ได้เห็นแน่ๆครับไม่ต้องห่วงทุกคน
ใช่ใช่ อันนี้คือถ่ายทำเป็นเริ่มถ่ายทำแล้วเนี่ยครับหรือว่าตอนนี้ก็คือโฟกัสเรื่องเพลงเป็นหลักกันก่อน
ครับตอนนี้ความจริงซีซั่น2อยู่ในระหว่างช่วง pre-production กำลังเตรียมการอยู่
อ่า
ก็ ภายในปีนี้น่าจะถ่ายแน่นอนครับผมแล้วก็น่าจะ on ภายในปีหน้า
แต่ว่ายังไงก็จะมีคนว่าอยู่กันครบแน่นอนใช่ไหมครับ
อ๋อครบยังรักกันดีครับยังรักกันดี
โอ้ ผมรักกันดีครับ
รักกันสุดๆเลยครับทุกวันนี้เพราะว่าถ่ายรายการด้วยกันอะไรเงี้ยไปนอนแบบ
เออ
ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยมันแบบเจอกันบ่อยมาก
อยู่บ้านเดียวกันแล้ว
แทบจะอยู่บ้านเดียวกันแล้ว
แต่ก็จะได้เห็นพัฒนาการในการที่โตขึ้น
คิดว่าครับผมว่าจริงๆแล้วคุณพุ่มกับบอสกูโนเนี่ยเขาก็ไม่ชอบอะไรเดิมๆเขาชอบอะไรที่มันแบบวู้ว้าวจัดจ้านใหม่ๆอะไรเงี้ยก็
ใช่
ฝากทุกคนติดตาม
อะไรใหม่ๆนี่คือนอกจากเล็บเจลแล้วมันจะมีอะไรใหม่ๆที่มันจะ นำเทรนด์นำแฟชั่นไหม อันนี้หรือว่าต้องรอดูเซอร์ไพรส์
คิดว่าไม่น่าพลาด
เออ
แต่ว่าคืออะไรก็ต้องรอดูเซอร์ไพรส์
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่แล้วก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้ อาจจะเป็นแบบฟันเจลมาแล้วผมก็ไม่รู้
เอ้ยฟันทองฟันทองอะไรอย่างเงี้ย
ฟันทองฟันทอง
พี่ไปอาจจะสัก
ใช่
เอ้ย
พี่เจอาจจะต่อผม
ขึ้นตาเออ
โอ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอเออแล้วช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับกับ
เราเล่น
fan meeting เห็นว่าจะมีการแบบว่าได้พบปะแฟนๆหลายที่อะไรเงี้ยมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีแบบจะไปพบปะแฟนๆที่ไหนบ้าง
ความจริงเรา เวลาทำงานอีเวนต์เราก็อยากเจอแฟนๆอยู่แล้วครับแล้วก็ความจริง
อืม
fan meet ล่าสุดที่เพิ่งจัดไปก็รู้สึกดีมากๆที่ได้เจอแฟนๆหลายคนแล้วก็
ครับ
มันเหมือนเป็นกำลังใจพวกเราในการทำงานมากๆเพราะว่าเราก็ต้องเตรียมตัวต่อ ซีซั่น2แล้วก็มีรายการเจลตี้อีกก็รู้สึกว่า fulfill แล้วก็มีกำลังใจทำงานขึ้นเยอะเลยครับ
แต่ว่าช่วงนี้ก็คือเหมือนประมาณว่าแต่ละคนก็ได้แยกย้ายไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบด้วยไหม
ไม่ได้แยกย้ายนะอยู่ด้วยกัน
เอออยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันตลอดเลยเหรอ
อยู่ด้วยกันสนิทกันกว่าเดิมเยอะเลยครับเพราะว่าเหมือนไปถ่ายต่างจังหวัดทีนึงมันก็ต้องไปนอนค้างคืนหรือว่าใช้เวลาด้วยกันทั้งวันเลยรู้สึกว่า เออ มันสนิทกว่าเดิมเยอะเลยครับแบบได้ใช้ชีวิตด้วยกันอะไรเงี้ย
แยกย้ายคือนอน
อืม
อ้าวแยกย้ายคือนอน
แค่นอนแค่นอน
ไม่ได้แยกด้วยครับนอนห้องเดียวกัน
ก็นอนด้วยกันอยู่ดี
เฮ้ยคุณอย่าเพิ่ง spoil ดิ
อ๋อลืม
คุณอย่าเพิ่ง spoil
แต่ช่วงนี้เหมือนประมาณว่าด้วยความที่หลายๆคนเป็นศิลปินพวกเรากำลังฮอตอยู่อะไรเงี้ยมีแฟนคลับอะไรเงี้ยคุกคามเราเจอบ้างไหมครับ สำหรับแก๊งพวกเรา
อ๋อ
แฟร์
อ่ะเจลบีน่ารักครับผม
เจอบีดารางใช่ผมว่าจริงๆแล้วแฟนคลับของพวกผมอะเขาก็รู้สึกว่าเออเขา
เจลบีน่ารัก
support พวกเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่เคยเจออย่างนั้นนะ
อืมยังไม่เคยเจอ
ไม่เคย
เออแล้วก็รู้สึกว่าเราคุยกันเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนแบบแฟนๆแบบปกติแล้วก็แบบส่งมอบ energy ดีๆให้กันอะไรเงี้ยผมยังไม่เคยเจอที่คุกคามเลย
เจบิเขามีความมีข้อตกลงหรือมีความแบบเป็นกันเองหรือให้พื้นที่ส่วนตัวพวกเราเยอะขนาดไหนครับ
ผมว่าเขา support แล้วก็ดูแลพวกเรา
อืม
ใช่
อยู่แล้วอะครับผมก็ไม่คิดว่า จะมีนะครับอะไรพวกนั้นส่วนใหญ่ผมก็เจอแล้วก็เขาน่ารักทุกคนแล้ว
อืม
ใช่
ก็
แต่พวกเราก็ไม่เคยเจออะไรเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ ไม่เจอดีกว่าเราเลือกที่จะไม่เจอดีกว่า
ไม่เคยยัง อาจจะเป็นเจลบีอาจจะต้องกลัวพวกเราแทน
ใช่ครับเขาอาจจะคุกคามเขามากกว่า
อ๋อ
<laughs> เราเล่นเราเล่น
เข้าถึงไงเข้าถึงแฟนคลับได้ง่ายอะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้มันเหมือนว่าฐานแฟนคลับมันมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยไหมครับสำหรับพวกเราเพราะว่าผลงานก็มีปล่อยมาเรื่อยๆเลย
เข้าถึงง่ายใช่ ก็จริงๆก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับจริงๆก็มีแฟนๆกลุ่มที่แบบติดตามมาตั้งแต่ซีรีส์อะไรเงี้ยหรือว่าจริงๆเรามีเพลงแล้วก็ได้ไปออกอีเวนต์ได้เจอแบบแฟนคลับหรือว่าแบบว่า
ครับ
festival อื่นๆอะไรเงี้ยก็ได้แบบเจอคนอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยก็เพิ่มมากๆขึ้น
อืม อาจจะมีโอกาสได้ไปพบกับแฟนๆ international fan ไหมครับ inter fan อะไรเงี้ยมีไหมครับมีแผนไหม
จริงๆมีไหมครับคุณพีเจ
เออจริงๆก็ยัง
ก็อยากมีแต่ว่าก็ต้อง
อยากมีอยาก
อ๋อ
รอดูครับผมก็
มีอยากมี
แสดงว่ามีแล้วแต่ว่าอุบไว้ก่อนหรือเปล่าไม่รู้
ต้องรอดู
ก็ต้องรอดูครับ
ต้องรอดูครับผม
เออ
อยากจะบอกอะไรกับพวกเขาไหมแบบว่าอยู่ด้วยกันมากี่เท่าไหร่แล้ว
ปีกว่า
อ่า
ปีกว่าจริงๆอุ้ยสองแล้วเนาะ
แต่ว่าเราถ่าย
ปีแล้ว
2ปีแล้วตั้งแต่ก่อน2ปี
ทำมานะ ใช่ไหม
อยากบอกอะไรพวกเขาหน่อยไหมแบบเฮ้ยที่ติดตามกันมาขอบคุณอะไรอย่างเงี้ย
สองปี
เจลบีขอบคุณมากครับ Gelboys love เจลบี
แค่นั้นเองเหรอ
เจอเจอครับ
ครับ
ไม่ฝากสนับสนุนพวกเราด้วยสิอะไรอย่างเงี้ย
love love ครับ อ๋อครับ อ่ะ
ก็สนับสนุนอยู่แล้วมีสนับสนุน
อืม
เออ
อยู่แล้วแน่นอนแล้วก็อยากให้อยู่กับพวกเราเป็นนานๆอะไรเงี้ยพวกเราก็รู้สึกว่าจะพัฒนาตนแล้วก็
เรื่อย
พัฒนาตน
ผลิตพัฒนาตน
นี่เรียนเป็น
ๆเรียนดี
อะไรที่ดูจริงจังกู
ครับผม
ดีดีดี
ติดเลยเนี่ย
อ่ะ
มามาต่อ
ก็
เอ้ย
พวกเราจะพัฒนาตนแล้วก็เป็นคนดีของสังคมนะแล้วก็
เอ้ยโห
เดินทางสายกลางด้วย
เออ
ไม่ทำอะไรไม่ดี
ครับผม
แล้วก็เป็นตัวอย่างของสังคมด้วยนะครับผมก็ฝาก
ส่วนเด็กรุ่นใหม่ส่วนใครที่ยังไม่ติดตามก็มาติดตามพวกเราได้เนาะ
เอ็นดู อ่า
น้องๆก็ติดตามพี่ๆได้นะครับ
ได้นะครับ
นะครับ
ฝากด้วยนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่